ผ่านไปแล้วครับเป็นขบวนเก้าแปดหกครับ ผ่านไปแล้วครับเป็นขบวนเก้าแปดหกครับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องป้าป๊าสตอรี่เลยครับ แล้วก็ช่องป้าป้าพยอม มาแล้วนะครับ ก็ ท้ายแล้วครับก็เป็นกระบวนสุดท้ายของเช้านี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบ ไว้กับบรรยากาศ ตอน เจ็ดโมงครึ่งนะครับที่ สถานีครับสวัสดีครับ